ครับ สวัสดีครับ ผมณัฐพลเกิดลาภ เจ้าหน้าที่พิธีกรรมของศาลเจ้าสามเซียนต๋องเต้าโบเก้งแห่งนี้ ศาลเจ้าสามเซียนต๋องเต้าโบเก้งหรือที่ชาวบ้านทั่วไปในจังหวัดภูเก็ตจะเรียกว่าอาม ได้เริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยภายใต้การนำของตระกูลเพชรหินที่จะสร้างศาลเจ้าเพื่อประกอบพิธีถือศีลกินผักของจังหวัดภูเก็ต และเริ่มเดิมทีก็อยู่ในตำหนักของพญานาคราช เมื่อมีชาวบ้านเข้ามา ร่วมถือศีลกินผักมากขึ้นจึงขยาย ศาลเจ้าออกมาด้านข้าง ภายใต้การสนับสนุนของคุณแม่พุทธชาติเพชรหิน
ณ จุดนี้เป็นตำหนักของพญานาคราช เป็นที่สักการะบูชาในสายญาณนาคราช โดยมีองค์ประธานชื่อนาคราชราชาธิราช ภายใต้ญาณทิพย์ของคุณแม่พฤกษชาติเพชรหิน ซึ่งเปิดให้เป็นศูนย์รวมทางด้านจิตใจโดยประมาณ สี่สิบสอง ปี
ซึ่งปัจจุบันศาลเจ้าสามเซียนต๋องเต้าโบเก้งแห่งนี้ก็ได้มี การถือศีลกินผักตลอดมา หลายปีแล้ว โดยปัจจุบันมีคณะม้าทรงของศาลเจ้าประมาณ หกสิบ ท่าน ภายในศาลเจ้าสามเซียนต๋องเต้าโบเก้งแห่งนี้นะครับ ก็มีองค์พระประธานหลักก็คือองค์เตียวกงเส้งกุนนะครับ โดยชาวจังหวัดภูเก็ตส่วนใหญ่จะรู้จักในนามขององค์หวบจูกงนะครับ องค์พระหวบจูกงหรือเตียวกงเส้งกุนนั้น เป็นนักพรตของศาสนาเต๋าที่สำเร็จมรรคผลแล้ว โดยในอดีตนะครับก็ท่านเป็นผู้ที่ออกปราบปีศาจงูจนเป็นที่เลื่อมใสของชาวจีนในในยุคนั้นนะครับ ปัจจุบันนะครับคน ภูเก็ตหรือชาวที่มีชาวบ้านที่มีจิตศรัทธาก็จะมาบูชาเพื่อขอความโชคดี แล้วก็รักษาโรคต่างๆ ทางด้านขวามือนะครับก็จะเป็นหน้าพระขององค์พระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับที่เปิดให้สักการะบูชา โดยมีองค์กิมซิน พระโพธิสัตว์กวนอิม องค์พระกิวเทียนเหียนลือ องค์พระองค์โบ้เหนียวเนียว และก็ทางเทพเจ้าจีนทางฝ่ายหญิงนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับจะเข้ามาสักการะเพื่อขอเรื่องบุตรและก็โชคลาภ และอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นหน้าพระของเทพเจ้าฝ่ายชาย โดยมีองค์กวนเซ้งเต้กุนหรือองค์เทพเจ้ากวนอูนะครับ เป็นพระประธานของหน้าตั๋วแห่งนี้นะครับ เป็นที่รวมขององค์เทพเจ้าฝ่ายชายทั้งหมด หรือที่เราเรียกกันว่าจงไตเจ้งศิลนะครับ เพื่อสักการะบูชา ชาวบ้านส่วนใหญ่ที่จะมาขอก็เรื่องเกี่ยวกับการทำมาหากินการทำงานนะครับเกี่ยวกับความปลอดภัยในชีวิตและร่างกายศาลเจ้าซามเซียนต๋องเต้าโบเก้งแห่งนี้นะครับก็จะประกอบงานประเพณีของศาลเจ้าอยู่สองอย่างก็คือหนึ่งงานเซยิตขององค์เตียวกงเส้งกุนนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คืองานประเพณีถือศีลกินผักซึ่งจะจัดขึ้นในระหว่างหนึ่งค่ำเดือนเก้าจีนถึงเก้าค่ำเดือนเก้าจีนของทุกปีนะครับโดยในงานประเพณีถือศีลกินผักของศาลเจ้าซามเซียนต๋องแห่งนี้ก็จะประกอบพิธีตลอดทั้งเก้าวันเก้าคืนมีการขึ้นเสาโกเต้งมีการอิ๋วเก้งแล้วก็เปิดโรงทานให้กับพี่น้องประชาชนที่จะเข้ามาถือศีลกินผักกับทางศาลเจ้าซามเซียนต๋องเต้าโบเก้งแห่งนี้ได้รับประทานตลอดเก้าวันเก้าคืน ศาลเจ้าแห่งนี้นะครับก็ได้ขึ้นชื่อเรื่องเกี่ยวกับรสชาติของอาหารที่สะอาดแล้วก็อร่อยที่สุดนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเข้ามาร่วมรับประทานอาหารเจในช่วงเทศกาลถือศีลกินผักกับทางศาลเจ้าซามเซียนต๋องเต้าโบเก้ง ในช่วงงานประเพณีถือศีลกินผักของศาลเจ้าซามเซียนต๋องเต้าโบเก้งก็จะประกอบพิธีการโค้คูนหรือการเลี้ยงอาหารขุนทหารพระที่เข้ามารักษาภายในศาลเจ้าช่วงประเพณีถือศีลกินผักโดยจะจัดขึ้นทุกๆสามวันของงานประเพณี และอีกประเพณีหนึ่งที่สำคัญของศาลเจ้าซามเซียนต๋องในช่วงงานถือศีลกินผักก็คือการอิ๋วเก้งหรือการแห่พระรอบเมือง เพื่อเป็นการรำลึกถึงการอัญเชิญไฟศักดิ์สิทธิ์อัญเชิญประเพณีถือศีลกินผักที่เข้ามาในอดีตยัง ท่าเรือบางเหลียวหรือบ้านบางเหนียวในปัจจุบันโดยศาลเจ้าซามเซียนต๋องเต้าโบเก้งแห่งนี้ก็ได้ประกอบพิธีการอิ๋วเก้งโดยการอัญเชิญไฟศักดิ์สิทธิ์และแห่รอบพื้นที่ตำบลฉลองเพื่อเข้ามา ยังศาลเจ้าแห่งนี้ในช่วงงานถือศีลกินผักโดยจะจัดขึ้นในวันที่สี่ของช่วงงานถือศีลกินผัก ในพิธีอิ๋วเก้งนี้ทางศาลเจ้าซามเซียนต๋องเต้าโบเก้งก็มีคณะม้าทรงที่ออกแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ต่างๆเพื่อปัดเป่าความทุกข์ความโศกให้กับพี่น้องประชาชนที่ร่วมกันถือศีลกินผักมีการทิ่มแทงร่างกายและมีขบวนที่ยิ่งใหญ่ของศาลเจ้าแห่งนี้ จนเป็นที่ยอมรับของชาวตำบลฉลองว่าเรามีประเพณีที่สวยงามมีขบวนที่สวยงาม ในช่วงวันที่เจ็ดของงานถือศีลกินผักทางศาลเจ้าซามเซียนต๋องเต้าโบเก้งแห่งนี้ก็ยังมีการป้ายชิดแชหรือการโค้ยชิดแชเพื่อบูชาดาวสัตเคราะห์ทั้งเจ็ดเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับพี่น้องประชาชนและในวันสุดท้ายของงานประเพณีถือศีลกินผักทางศาลเจ้าก็จัดประกอบพิธีในการเดินสะพานสะเดาะเคราะห์หรือการโก้ยห่านเป็นการโป๊ะอุ่นให้กับพี่น้องประชาชนที่ร่วมกันถือศีลกินผักตลอดเก้าวันเก้าคืนที่ผ่านมาให้บริสุทธิ์ทั้งกายกายวาจาและใจ โดยในปัจจุบัน ทางศาลเจ้าซามเซียนต๋องก็ได้มีบุคคลต่างๆทั้งสาธุชนทั้งหลายที่เข้าจะมาร่วมงานถือศีลกินผักเป็นจำนวนมาก ปัจจุบันศาลเจ้าซามเซียนต๋องยังขาดแคลนห้องน้ำห้องสุขาที่จะบริการให้กับพี่น้องประชาชนผู้มีจิตศรัทธา ปัจจุบันนี้ทางศาลเจ้าซามเซียนต๋องเต้าบูเก้งแห่งนี้ในการประชุมของคณะกรรมการศาลเจ้าได้มีมติ ว่าจะจัดสร้างห้องสุขาเพื่อรองรับกับสาธุชนทั้งหลายจำนวนสามห้องโดยใช้งบประมาณทั้งสิ้น หกหมื่น บาท ปัจจุบันนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญพี่น้องประชาชนทุกๆท่านผู้ใจบุญนะครับร่วมกันทำบุญกับทางศาลเจ้าในราคากองบุญละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทหรือท่านใดที่มีความประสงค์ต้องการที่จะบริจาคทั้งห้องนะครับก็ในราคาห้องละ สองหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับหรือว่าท่านใด มีงบประมาณไม่เพียงพอบริจาคตามกำลังศรัทธาทางศาลเจ้าก็ยินดีเพื่อเป็นที่รองรับให้กับสาธุชนทั้งหลายที่เข้ามาทำบุญกับทางศาลเจ้าสามเซียนต๋องแห่งนี้บุญกุศลในการสร้างห้องน้ำนี้เหมือนการปลดทุกข์ปลดโศกปลดโรคปลดภัยให้กับพี่น้องประชาชนทุกๆท่าน ครับก็ผู้ใจบุญนะครับก็สามารถร่วมทำบุญกับทางศาลเจ้าสามเซียนต๋องเต้าโบเก้งแห่งนี้เป็นกองทุนในการก่อสร้างห้องสุขานะครับโดยโอนเงินผ่านธนาคารออมสินหมายเลขบัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สาม ชื่อบัญชีศาลเจ้าสามเซียนต๋อง การเดินทางเข้ามายังศาลเจ้าสามเซียนต๋องแห่งนี้นะครับโดยผ่านถนนเจ้าฟ้าตะวันออกนะครับทางไปท่าเรืออ่าวฉลองนะครับผ่านหน้าวัดใต้หรือวัดลัทธิวนารามนะครับเจอสี่แยกไฟแดงวัดใต้นะครับเลี้ยวซ้ายนะครับเข้ามาในชุมชนเฉลิมพระเกียรติซอยสามนะครับก็จะพบกับศาลเจ้าสามเซียนต๋องเต้าโบเก้งแห่งนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับเมื่อท่านเข้ามาสักการะบูชาองค์พระผู้ศักดิ์สิทธิ์ภายในศาลเจ้าแห่งนี้แล้วท่านสามารถเอาแวะไปพักผ่อนหย่อนใจบริเวณชายหาดข้างศาลเจ้าสามเซียนต๋องแห่งนี้ได้โดยห่างจากตัวศาลเจ้าประมาณเพียงแค่ห้าสิบเมตรเท่านั้นเองนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับผู้ใจบุญทุกๆท่านนะครับที่จะร่วมทำบุญกับทางศาลเจ้าสามเซียนต๋องแห่งนี้แล้วก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้อง ผู้มีจิตศรัทธา กับทางศาลเจ้าสามเซียนต๋องเต้าโบเก้งหรือผู้ที่มีความศรัทธาต่อองค์พญานาคราชนะครับมาร่วมกันทำบุญมาร่วมไหว้พระขอพรยังศาลเจ้าสามเซียนต๋องแห่งนี้นะครับในช่วงงานประเพณีถือศีลกินผักประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แห่งนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญผู้มีจิต จิตใจที่จะทำบุญร่วมกันถือศีลกินผักนะครับมาร่วมกับทางศาลเจ้าสามเซียนต๋องแห่งนี้ตลอดทั้งเก้าวันเก้าคืนก็ขอยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ